ชอบแม่ไก่ทอด ทำไมอ่ะ มึงจะพูดไหมว่าแม่น พูดออกมาแม่นมึงพูดออกมา
เยอะ แม่นแม่นแม่น ใครเอาเม็ดมั่นให้มึงกินวะ
เออ
มั่นชิบ
เอ้ากูไม่ได้มั่นไม่งั้นคนที่เม้นเนี่ยเขาต้องมั่นกันทุกคนไหม
กูเม้นเข้าข้างตัวเองนั้นแหละ
เออกูก็ว่างั้นมึงดู3หรือ5กอง
สาม
แล้วมึงดูครบ3กองปะ
ไม่ดูกูเชื่อแล้วว่าแม่นเลิกพูดเลยกูเชื่อในจังหวะเวลาของกู เดี๋ยว แล้วมึงรู้ได้ไงว่าบางคลิปมี3กองมี5กอง
อะไร อะไร ไม่มีเฮ้ยมึงได้ทำงานที่อาจารย์สั่งยัง
อืมแปลกๆทั้งคู่อ่ะ
ใครแบก
เราจะมีไพ่สามกองให้เลือก ที่คุณรู้สึกว่าใช่
แต่
และ
หืม อะไร ไปฉี่เลย
ไปไหน
ไอ้แป้งดูอะไรอ่ะ
ไอ้แป๊ะ